ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นวิธีการ connect ท่อนะครับ ลักษณะ ข้องอ สี่สิบห้า องศานะครับ แบบ connect ขึ้นไป ที่ตัวโถสุขภัณฑ์นะครับ ก็หลังจากที่เราเขียน root branch เข้ามาที่โถสุขภัณฑ์แล้วเนี่ยนะฮะ ก็ครอบตัด marquee นะครับแล้วก็เปิด นะฮะ เปิด section marquee ขึ้นมานะครับตัวโถสุขภัณฑ์เราอาจจะจัดรูปแบบให้เป็น แสดงผลเป็นโปร่งแสงนะครับไปที่ setting นะครับ เลือก fill background เป็นลักษณะ transparent นะครับ เห็นการโปร่งแสงอยู่นะครับแล้วทำการ connect ได้เลยนะครับ กำหนดตัว branch นะครับตัว elbow มัน สี่สิบห้า องศานะครับ ใน favorite ไว้ก่อน set setting set default ไว้ก่อนนะครับ เวลาเราเขียนเนี่ยมันจะขึ้น auto เลยนะครับ รูปแบบแรกก็จะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับในแนวนอนก่อนนะครับในแนวราบก่อน นะครับ เขียนเพื่อเอา fitting เข้ามาก่อนนะครับ แยกท่อตรงออกไปนะครับ ลองดูใน ทรี ดี นะฮะจะเห็นเป็น ท่อในแนวนอนนะครับ แนวราบ เราก็จะทำการปรับมุมมุมองศาให้มันนะครับให้มัน พลิกหงายขึ้นนะครับ ในส่วนนี้จะเห็นว่า นะครับยังปรับมุมองศาไม่ได้นะครับอาจจะต้องตัดแยก ออกมาจาก การ connect กันก่อนนะครับแยกออกมากันก่อนแยกการ connect ก่อน ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ นะครับ ใส่มุมองศาให้มัน ในแกน x ลองดูที่ เก้าสิบ องศาอ่ามันก็จะพลิกขึ้นให้ลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นก็มาจัด รูปแบบนะครับ จัดการ นะ จัดการให้ตรงตำแหน่งนะครับจัดการหมุนในแปลน นะครับ ทั้งสองตัวเลย ท่อแนวนี้ไม่ได้ใช้ก็ลบออกนะครับ ก็เปิด ทรี ดี ดูนะครับจัด นะครับจัด สี่สิบห้า อีกตัวหนึ่ง ให้มันคอนเนคกัน ตัวนี้อาจจะปรับมุมให้ในแกน x ลองดูที่ สี่สิบห้า องศาอ่ะก็จะได้พอดีนะครับ จากนั้นก็จับขยับ ขยับแล้วก็ให้มันคอนเนคกัน โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ท่อแนวนอนที่ได้นะครับ ก็จัดการสั่งให้มันกลายเป็นท่อแนวตั้งนะครับ จากนั้นก็ move เข้าไปติดประกอบกันนะครับ แล้วก็จับยืดขึ้นไปนะครับ อาจจะกรุ๊ปมันก่อนนะครับ กรุ๊ปไว้ก่อน นะฮะ กรุ๊ปไว้ก่อนเพื่อจะทำการขยับให้มันตรงกับ center line ของ ตัวโถสุขภัณฑ์นะครับ จะปรับขยับระยะให้มันตรงนะครับ ใช้ suspend group ในการเปิดปิดกรุ๊ปนะ แล้วก็ทำการยืดท่อขึ้นไป นะครับ ให้ connect กับตัวจุดโถสุขภัณฑ์ ก็เสร็จแล้วนะครับ การ connect นะครับ ข้องอในรูปแบบ สี่สิบห้า องศา สอง ตัวติดกันนะครับ อาจจะ เปิด suspend แล้วก็ใช้กรุ๊ปในการ copy นะครับ ชุดนี้มา โถอีกตัวหนึ่งนะครับ จัดระยะให้มันได้ ตัวที่เป็น floor grid out ตัวนี้ก็เหมือนกันก็ copy มาใช้ได้ นะครับ ใน ทรี ดี ก็แสดงรูปลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ครับหรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับในการเขียนรูปแบบท่อ นะครับ ข้อต่อ สี่สิบห้า สี่ อ่า สี่สิบห้า สองตัวนะครับ ใช้วิธีการเขียนใน ทรี ดี ได้เลยนะครับ นะครับอันดับแรกอาจจะไปตั้งที่ View ก่อนนะครับ ที่เปิด Edit Plan Display ไว้นะครับ แล้วก็ตัด marquee มานะครับ ตัด marquee เพื่อจะทำงาน ทรี ดี มัน นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ผมจะจ้ำตัวท่อ floor green out ตัวนี้ให้ดูนะครับ start routing ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ ตรงนี้นะครับ edit cut plane ตัวนี้นะครับ ให้เป็นเลือกเลือกตัวที่สองไว้ แล้วก็ จัดมุมนะครับ กดแท็บเพื่อจะใส่มุม สี่สิบห้า องศาที่ angle นะครับ แล้วก็เลือกลูกศรแนวตั้ง นะครับ แล้วก็คลิกวาง ก็จะเร็วนะครับ จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ นะครับ